สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ เอ่อ เวลาเราศึกษาเอียงเทะนะ ส่วนใหญ่ มีสองตำราผมต้องแนะนำเนี่ย ตำรา เอียงเทะกิบเซ้งกับตำราเอ่อเทะโพ สองเล่มนี้นะ เออดีมากนะ เอ่อเทคนี้นะเอามาจากตำราของ เอียงเทะกิบเซ้ง ผู้เขียนคือโยเถงล่วง แต่บ้านหลังนี้นะผังไปที่ใต้ ผังไปที่ใต้นะ น้ำพอดีมีน้ำใต้ก็หังหังตัวโง่ด้วยพอดีพอดีมีน้ำเนี่ยเอ่อ มาเข้ามาตรงตรงตรงโง่ด้วยแล้วไกลๆแล้วก็ มีภูเขา อ่า อยู่ที่เอียง อันนี้หลอกแกไปเล็งที่คือที่จุดสูงสุดเนี่ยเป็นเอียงเรียกว่าเล็งเอียงเล็ง ตำราเขาจะเขียนเป็นเอียงเล็ง ดูดีคือดูก็คือมันไปเอาหลอกแกไป ไปดูข้างล่างนั้นเล็งไว้ที่สูงสุด เล็งไว้ที่สูงสุด สุดยกวันนี้ก็คือเป็นเอียงแล้วก็เอียงเล็ง แล้วก็นั่งนั่งซื้อหางโง่เนี่ย เอ่อเจ้าบ้านเนี่ยแค่สอง แค่สอง เอ่อพอดีอาจารย์โยแทงร่วง รู้จักบ้างนี้ไปเยี่ยมเขาเขาบอกโอ้บ้านหลังบ้านของของดื้อนะไฟไหม้นะ อีบอกอ่าใช่อาจารย์ ตั้งแต่มาบ้านหลังนี้นะไฟมาไฟไหม้มาเก้าครั้งแล้ว เออ เออ ทำไปทำไมเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะแรงอยู่ที่เอียง อ่าจุ้ยอยู่ที่โง่แล้วโง่ งงจุ้ยเนี่ยเป็นเป็นเป็นชงแบบตรงตรง แบบนี้เรียกว่า เอ่อเอ่อเรียกว่าหวยใจแท้ เป็นหลักการหวยใจแท้ หลักหลักการหวยใจแท้นะมันจะมีมีเงื่อนไขอื่น บางบางหลังผมก็เอามาเอามาดูอีกทีหนึ่งอันนี้แค่เอามาจากตำราตรงนี้แหละแต่ผมก็มีประสบการณ์เอ่อเยอะเหมือนกันที่คิดเกี่ยวกับ เหตุการณ์ไหนทำให้ทำให้ไฟไฟไหม้ง่าย